สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมนุษย์ตะขาบนะครับ และกำแพงรองเท้าของผมนะทำไมเขาต้องเคาะกล่องกัน อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่เคาะแล้วมันเพลินดีนะฮะ ถ้าเป็นเสียงแบบนี้มันก็คงไม่เพราะเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะ กล่องที่ถ่ายให้ดูเมื่อเช้า เรื่องมันก็เกิดมาจาก มีการผิดแผนนิดหน่อยที่ผมคิดว่าผมจะใส่รองเท้าคู่หนึ่งวิ่งนะ แล้วปรากฏว่ารองเท้ามันมาไม่ทัน นะครับ ก็เลย ตัวสำรอง ได้ตัวสำรองมา แต่ทำไมมีสองกล่อง เราจะเลือกอันไหน อะไรยังไงนะ นี่เดี๋ยวขอถือก่อน มันมี มันมีของหรือเปล่า มัน มันเบานะครับ เบามากนะ เดี๋ยวชั่งทั้งกล่อง ลองชั่งทั้งกล่องดูสิ กล่องแรกหนักเจ็ดร้อยสามสิบเก้า กล่องที่สอง แปดร้อยยี่สิบห้า เปิดกล่องไหนก่อน เปิดแปดร้อย เปิดกล่องหนักก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเปิดกล่องเบา ไม่มีโลโก้ใดๆทั้งสิ้น เปิดคัตเตอร์กันเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา กล่องแข็งแรงนะฮะ การที่กล่องแข็งแรงก็ทำให้กล่องข้างใน จะชอกช้ำน้อยลงนะครับ การใส่กล่องข้างนอกที่ บางเบาบอบบางนะครับ ก็มีความเสี่ยงในการที่กล่อง รองเท้าด้านในจะเสียหายมากกว่า นะ ขอบคุณบินนะบินสีขาว อ่ะ เขามามาดใหม่นะ เมื่อก่อนบ้านนี้ ส่งรองเท้าคิดตังค์ ตอนนี้เขาเลิกคิดตังค์ละ ปึ๊บ สีดำ อะไร ห่อ bubble สีดำซะด้วย ดูเท่ดีนะ เดี๋ยวขอแกะ bubble นิดนึง ผมไม่ชอบฉีกๆนะ แกะ เรารักโลกนิดนึงนะ การฉีก มันก็จะต้องทิ้งไปเลย แต่ถ้าเราแกะเราก็สามารถเก็บไปใช้ต่อได้นั่นเอง ทึบ bubble สีดำ กล่องสีดำ ใครดูออกมั่งว่าเป็นกล่องอะไร ใครทายถูกว่าเป็นกล่องอะไร ก็แอบบุบนิดนึงนะ อ่าเห็นแล้วนะว่าเป็นยี่ห้ออะไรสามขีด สี่สิบห้า สองเก้าศูนย์ หนึ่ง สอง สามปัง มีถุง ถุงผ้ามีโทส รองเท้าอะไรแถมโทสด้วย Adizero สีขาว ปิ้งปอง นี่แหละฮะรองเท้าตัวสำรอง ผมตอนแรกไม่ได้คิดจะซื้อนะ แต่ด้วยอุบัติเหตุบางอย่างนั่นแหละฮะก็เลย ถอยคู่นี้ละกัน นะครับจริงๆผมอยากได้ สีนี้ มันไม่มาสักทีนะ ก็ ขี้เกียจรอแล้วอะพูดกันตรงๆว่าขี้เกียจรอนะครับก็เลยเอาสีนี้แหละ Adidas Adizero Adios Pro Evo สอง นั่นเองนะเดี๋ยว ขอแกะ แกะยากอยู่นะ บางท่านบอกว่า เชือกและป้ายแท็กนะครับมัน เป็นการยืนยันนะเชือกแบบนี้แท็กแบบนี้ก็คือของแท้ของไทยแต่ผมว่าถ้าเขาจะปลอมรองเท้าจริงๆแท็กกับเชือกแค่นี้มันไม่น่า คารนามืออันนี้เป็นรองเท้าป้ายไทยนะ ชัดเจนราคาดูเองเราไม่อยากพูด ขอบคุณที่ส่งรองเท้ามานะแล้วก็พร้อมกับใบเสร็จรับเงิน น่าจะเห็นกันแล้วแหละมันไม่ใช่รองเท้าน่าตื่นเต้นอะไรมากมาย นะ มันตื่นเต้นตรงที่ว่าผมเห็นท่านหนึ่งใช้ไปสองทีแล้วแถบหลุดผมซื้ออันนี้ก็ตื่นเต้นเช่นกันถ้าแถบหลุดก็อาจจะต้องคืน นะหรือเคลมยังไม่ทราบ อ่ะชั่งน้ำหนักรองเท้าต่อ ก็ถามว่าเบาไหมก็ยังเบาอยู่นะ แต่คาดว่าจะ เบากว่าเดิมเหรอหรือหนักกว่าเดิม ความคิดผมคือคิดว่ามันควรจะ หนักกว่าเดิมนะฮะเพราะว่า drop มันเยอะขึ้น drop ในด้านหน้าจาก drop แปดกลายเป็น drop สี่นะครับเขาเพิ่มเนื้อข้างหน้า โอเค ชั่งเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูพร้อมกันว่าน้ำหนักเท่าไหร่ แอบตกใจแอบงงนะ คู่นี้ Evo หนึ่ง นะครับ มันคือถือแล้วมันแปลกอ่ะมันถือแล้วมันแปลกๆเพราะว่า Evo หนึ่ง น้ำหนักหนึ่งร้อยหกสิบกรัม นะ บางกว่า drop น้อยกว่า ด้านหลังสูงเท่ากันหรือเปล่า ด้านหลังพอๆกันนะ ด้านหน้าคือ หนาขึ้นชัดเจนนะครับ Evo สอง หนากว่า Evo หนึ่ง ชัดเจน และเลขที่ออกสำหรับคู่นี้หนึ่งร้อยหกสิบใช่ไหมเมื่อกี้บอกหนึ่งร้อยหกสิบนะ เลขที่ออกสำหรับ Evo สอง ไซส์ สิบเอ็ด สิบ ครึ่ง สี่สิบห้า หนึ่งส่วนสาม สองเก้าศูนย์นะผมใส่ตรงไซส์นะเท่ากันกับสั่งตรงไซส์มากับ Evo หนึ่ง เลขที่ออก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ฟังไม่ผิด ข้างนี้หนึ่งร้อยสี่สิบ หนักเท่าอะไรเอ่ยหนักเท่าเร เท่าเรเป๊ะเป๊ะเรหนักหนึ่งร้อยสี่สิบไอ้นี่ก็หนักหนึ่งร้อยสี่สิบ เอ่อพอได้จับตัวจริงเห็นตัวจริงอืม ขอหยาบได้ไหมสวยว่ะ <laughs> สวยกว่าที่คิดนะเพราะว่าเนี่ยมัน แต่คิดอีกทีหนึ่งมันคล้ายๆเลยผมว่าต้องมีคนแซวแน่เลย ว่ามันเหมือนมุ้งสแตนเลส เนี่ยมันมันเงาวิ้งขนาดมุ้งสแตนเลสจริงๆนะเหมือนมุ้งลวดสแตนเลสเลยแบบ ผมไม่สงสัยแล้วทำไม เออแถบมันหลุดเพราะว่าผิวมันลื่นเงามันมันสวยมากนะดูสิแบบ สวยอะ แปดสิบเก้าทับหนึ่งห้าเก้าหก ทับ วี ไอ อันนี้ตัวเลขอันนี้บอกอะไร แปดสิบเก้านะฮะคือคู่ที่แปดสิบเก้าจาก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก เขาผลิตได้เยอะกว่าเดิมแล้วอันนี้เป็นล็อต ที่ วี ไอ อันนี้เป็น Evo หนึ่งล็อต วี ไอ วี ไอ ก็คือ ล็อตที่หก นะฮะเป็นคู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจากเจ็ดร้อยสังเกตว่าเลขข้างหลังมันน้อยนะครับเมื่อก่อนผลิตได้ช้าตอนนี้เขา คล่องละ นะล็อตหนึ่งผลิตมา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก คู่นะเป็นล็อตที่หกของ Evo สอง เช่นกันเออผมได้ล็อตที่หกทั้งคู่เลยนะ แล้วก็ มาดูกันซิว่าอย่างอื่นเป็นยังไงด้านหลังเหมือนเดิม ไหม ก็ เอาจริงๆเหรอ ผมว่ามัน มัน มัน upper เดิมหรือเปล่า เหมือนกันเดะเลยอะ เป๊ะเลยนะเป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรนะเป๊ะจริงๆคือมันรองเท้าคู่เดิมชัดๆอะแต่เปลี่ยน midsole อืม นะเห็นชัดแล้วนะ เนี่ย ดูสิ เออ อ่ะ ดูด้านหน้า เปลี่ยน midsole เปลี่ยน midsole ด้านหน้าเฉยๆ ความหนาด้านหลังสูงขึ้นนิดนึงนะถ้าด้วยสายตาผมว่ามันสูงขึ้นประมาณมิลหนึ่ง ด้านล่าง เปลี่ยนยางใหม่ เอ่อ ยางบางลง นะ เอาโซบางลงนิดหนึ่งมือจากที่มือสัมผัสเนี่ยความเหนียวผมว่าเหมือนเดิมแต่มีรูเห็นไหมเขาเจาะรูอันนี้คือเรียบหมดอันนี้มีรู นี่ก็มีช่องนะความเหนียวผมว่าพอๆกันนะ เหมือนเดิมอ่ะความเหนียวเหมือนเดิมไม่ต่างไม่ต่างจริงๆนะแต่ว่าพอมีรูเงี้ยมันอาจจะเกาะ น้ำขึ้นเพราะว่า อี โว หนึ่งเนี่ยผมไปเดินใส่ไปเดินห้างมาแล้วก็เจอฝนตกนะ ถ้าเป็นกระเบื้องแห้งๆพื้นมันแค่ไหนคู่นี้เอาอยู่หมดแต่ถ้าเป็นพื้นเรียบมัน มันจะเหมือนเล่นสเก็ตเลยคือเหมือนเหยียบแล้วไม่มี traction อะไรเลยคือฟืดลอยไปแบบนี้จนภรรยาผมบ่นบอกว่ารองเท้าคู่ตั้งแพงทำไม มันห่วยขนาดนี้นะผมก็บอกว่าจริงๆเขาไม่ได้ให้มาใส่เดินเที่ยวเราอยากใส่เดินก็ต้องระวังนิดหนึ่ง ความเหนียวเหมือนเดิมนะฮะแล้วมันเบาอะไรผม ผมงงถ้าอย่างนี้พูดได้อย่างเดียวคือโฟม นะโฟมมัน สากขึ้น แล้วก็เหมือนมันโปร่งขึ้นจิ้มชอเลย การใช้ชอลองให้ดูนิดนึงผมมีชอ A นะแต่ผมขี้เกียจเอามาให้ดูชอ A เนี่ยตรงปลายมันจะเป็นแหลมๆนะเขาเอาไว้จิ้ม กับ เอ่อยางแข็งๆยางแข็งๆเช่นอะไรเช่นเอาโซนะครับจิ้มเอาโซแบบนี้ ถ้าเป็นชอ A มันจะจิ้มแล้วรู้สึกดีกว่าแต่ถ้าเป็น คือคือปลายของชอ A มันจะแหลมเหมือนเข็มนะการจิ้มไปในโฟม แล้วใช้ ปลายเข็ม ปลายเข็มจิ้มเข้าไปเนี่ยมันจะทะลุเข้าไปข้างในหนึ่งคือ โฟมเสียมีรูสองคือมันวัดได้ไม่แน่นอนการที่วัดชอ C นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานของ บริษัทผลิตรองเท้าเนี่ย ปลายมันจะมนปลายเครื่องมือมันจะมนใหญ่แบบนี้นะครับกดเต็มหน้าแต่การกดของเขาเขาไม่ได้ใช้เรียกว่าไม่ได้ใช้ชอกิ๊กก๊อกแบบของผมนะแต่อันนี้มันเป็นชอแบบธรรมดาธรรมดาราคาถูกชอที่ตามบริษัทใช้จะเป็นชอเข็มแล้วก็เป็นยี่ห้อซึ่ง เอ่อมีมาตรฐานนะแล้วก็ต้องส่ง เรียกว่าส่งคาลิเบรตกันทุกปีนะครับ ต่างกันเยอะวิธีกดต่างกันนะ อ่ะ สามสิบหกจุดห้า วัดอีกที นะครับ กว่าผมจะกดเป็นนะสำหรับชออันนี้นะ สามหกจุดห้า สามหก ตึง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  สามแปด ผมรู้สึกว่ามันแน่นอ่ะมันแน่นคือมันแข็งขึ้นแต่มันโปร่งอ่ะ สามห้า เออเดี๋ยวขอกดอีกรอบหนึ่ง หลายที่หน่อย สามแปด สามแปดจุดห้าคู่นี้แข็งกว่านิดนึงอาจจะด้วยว่าอันเนี้ยมันผ่านศึกมาเยอะนะคู่นี้วิ่งไปประมาณเกือบร้อยกิโลแล้วสำหรับ Evo หนึ่งนะอันนี้ของใหม่ ความสูง ความสูงความสูง ความสูงของ Evo หนึ่ง สี่สิบสอง เอ๊ะ Evo สอง ขออภัยฮะ สี่สิบสองนะครับ Evo หนึ่ง ก็สี่สิบสองเช่นกันด้านหน้าล่ะ ด้านหน้าอยู่ที่ สามสิบ หก สามสิบห้านะสามสิบห้ากับสี่สิบสอง drop เจ็ด นะก็ผิดจากที่ผู้ผลิตบอกไปนิดนึง แล้วคู่นี้ล่ะ ด้านหน้า Evo สอง หนาอยู่ที่ โหนั่นไง นั่นไง นะ สามสิบเก้า drop เหลือสามเอง คือมันเนี่ย มันแทบจะเป็นรองเท้า zero drop อยู่แล้วมีแค่สามนะอย่าง อย่างที่สองคือเรามาเทียบกันดูซิมันมีอะไรต่างกันอีกไหม เหมือนแต่ไม่เหมือนนะเอาจริงๆมันมันต่างเยอะนะเนี่ย อืม ความเชิดไม่เท่ากัน มันจะเป็นประมาณนี้เมื่อกี้นะที่เทียบกันจะอยู่ประมาณนี้ ถ้าวางอยู่ที่พื้นคือ หน้าของ Evo สองแหงนมากกว่านะเราอย่าไปดูตรงนี้มากนะครับตรงนี้มันปาดเพื่อทำให้รองเท้าดูเชิดเยอะรองเท้าจริงๆมันอยู่บริเวณเชิดจริงมันอยู่ตรงนี้นะ สำหรับคู่นี้มันยังเป็นโฉมเก่ามันเหมือนโฉมของ เอ่อโปรสามอันนี้เป็นโปรสี่ซึ่งเขาปาดตรงนี้เหมือนกันมันก็ดูเชิดเชิดสูงเยอะๆนะแต่มันก็สูงกว่าจริงๆนะความ toe spring ผมก็รู้สึกว่า toe spring คือหรือระนาบนั่นแหละผมพูดว่าระนาบดีกว่านะเราไม่ตามเขา เออระนาบของคู่นี้ ความสูงจากระนาบพื้นโอ้โห ปลายเท้างอนมากนะครับ งอนมากๆอ่ะดู ดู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  มันงอนจากระนาบนะ ประมาณนี้เลยอะ มีสองนิ้วอะ ปลายแหงนขึ้นสองนิ้ว นะอันเดิมเนี่ยไม่ถึง อันเดิมอยู่ประมาณ นิ้ว นิ้วสอง นะอันเดิมประมาณนี้ นี่อ่ะ นิ้วกว่า อ่ะอันเดิมจะประมาณนี้ อันนี้คือหน้าแหงนน้อยกว่าอันนี้หน้าแหงนเยอะมากนะครับ มันจะเห็นไหมอะ ต้องขออภัยด้วยนะไม่รู้จะเทียบยังไงเรา เน้นเรียวๆกันนะอ่ะท่านี้แล้วกัน เห็นไหม เชิดเยอะอยู่นะมันแหงนขึ้นเยอะ drop มันเยอะ คือ drop น้อยแต่เขาทำตรงนี้เชิดเยอะขึ้นเพื่อชดเชย drop ที่น้อยเขาต้องการ drop เยอะเพื่อต้องการแรงส่งของโฟมเยอะขึ้นนะฮะถีบส่งได้ดีขึ้น คุณหนึ่งเอารันบอกว่าเรียกว่าอะไรนะ อะไรอะไร phase สักอย่างหนึ่งแบบ floating phase นะประมาณนี้แต่ถ้าผมเรียกผมก็เรียกง่ายๆว่า air time ที่ผมชอบเรียกว่ารองเท้าลอยอยู่นานๆลอยแล้วพุ่งไปข้างหน้านะไม่ใช่ลอยขึ้นแบบนี้ลอยแล้วพุ่งไปข้างหน้าก้าวทำให้ก้าวยาวขึ้นนะคือรองเท้าที่ air time นาน นะ ก็ โอ้เจ๋งอะดูสูงขึ้นนะแล้วก็คือกระทืบมันขึ้นจากที่ถามเพื่อนท่านหนึ่งซึ่งมีทั้งสองรุ่นบอกว่าแล้วก็วิ่งต๊อกแต๊กแบบผมนะบอกว่า Evo หนึ่งวิ่งต๊อกแต๊กสนุกกว่านะครับวิ่งง่ายกว่าเพราะ drop มันเยอะมันไหล วิ่งง่ายนะต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก Evo สอง ถ้าวิ่งธรรมดาจะไม่สนุกแต่เวลาวิ่งเร็วมันสนุกมากขึ้นกว่า Evo หนึ่ง ชัดเจนนะคือมันมีเนื้ออยู่ข้างใต้ทำให้ Air Time มันเยอะแล้วก้าวได้ยาวขึ้นไปได้เร็วขึ้นนะโดยไม่ต้องอะไรมาก ต่อไปดูอะไรกันดีอ่ะเราดูคู่แรก Evo หนึ่ง กันก่อน แผ่นอยู่ประมาณนี้ นะครับคือสุดท้ายผมก็ยังไม่แน่แต่เขาบอกว่ามันใส่ Energy Rod นะเนี่ยรองเท้าแข็งนะแข็งประมาณนี้แต่โฟมมันนุ่มมันก็เลยไม่สะท้านไม่สะท้านเลย ทีนี้มาดู Evo สอง ผมว่าแผ่นเท่าเดิมนะหรือ rod เท่าเดิมด้านหน้าล่ะโท สปริงอยู่ประมาณนี้ จะเห็นว่า Evo หนึ่ง สปริงหน้าน้อยกว่านิดนึงนะ เน้นไหลส่ง แต่อันนี้เน้นดีดโป้งออกนะ น่าจะมันขึ้นเดี๋ยววันอาทิตย์เนี้ย เปิดตัวเลยแล้วกันเนี่ยรองเท้าที่จะวิ่งวันอาทิตย์นี้นี่เองนะลองดูซิว่าเป็นยังไงปีที่แล้วใส่ Evo หนึ่ง วิ่ง ปีนี้ใส่ Evo สอง วิ่งดูซิจะเป็นยังไงบ้างนะแล้วก็เนี่ย ลุ้นกันมาช่วยลุ้นกันนะว่าแถบผมจะหลุดไหม อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะสภาพโอเค ยังโอเคอยู่นะมีแถบ ยับเล็กน้อยบริเวณนี้นะครับ มันต้องมีบ้างนะ แต่ถามว่าสวยไหมเฮ้ยสวย สวยจริงๆ สวยกว่าที่คิดฟึบ เอาไฟหน่อยไหม ปับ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  ยังไงฮะ สวยไหมสวยไหมสวยนะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะครับ เรายังไม่รู้ว่ามันเบาลงตรงไหนจริงๆ เพราะว่าวัสดุโดยรวมมันเหมือนเดิมนั่นก็น่าจะเป็นโฟมนี่แหละนะ ขอบคุณที่ติดตามทุกช่องทางนะครับ ทั้ง YouTube Facebook Instagram อะไรก็แล้วแต่นะ แต่หลักๆก็คือ YouTube กับ กับ Facebook นั่นเองนะ คอยดูรองเท้าใหม่ๆ แปลกๆนะ แล้วแต่ ความอยากของมนุษย์ตะขาบว่าจะสรรหาอันไหนมาลองนะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไงกับเจ้า Evo สอง คู่นี้นะ จ้า ลืม มันต้องมีคนสงสัยสิว่า อีกกล่องคืออะไร ขออนุญาตดื่มน้ำ ภรรยาเห็นโดนว่านะเนี่ย ไม่ใช้แก้วน้ำ มาเปิดกันเลยฮะ กล่องนี้เบาใช่ไหม ก็ยิ่งต้องมีคนสงสัยว่า เมื่อกี้มันเบาเบา แล้วกล่องนี้มันเบากว่ากล่องเมื่อกี้อีก แล้วมันคืออะไรอ่ะ เปิดเลย ฮึบ ฮึบ ทรงเดิมเลย แกะ เป็นร้านที่ ของมาจากไหน อ่ะ ทะแดม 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 ฮะ เป็นอะไรไปไม่ได้หรอครับ Evo เหมือนกัน นี่คือ Adidas Adizero Adios Evo สอง นะครับ Pro Evo สอง ชั่งน้ำหนักกันหน่อย ข้างเดียวพอนะ ไม่อยากไปแกะของเขา เก้า ยู เอส หนึ่งร้อยสามสิบสาม กรัม ถือว่าของผมเบานะ อันนี้อยู่ในมาตรฐาน นะหนึ่งร้อยสามสิบสาม กรัม ไม่มีอะไรแล้วละ เอามาโชว์แค่นี้แหละนะกับ Pro Evo เบาจริงๆ เบาเบาเบามากเลย อ่ะ ใส่ไปแล้วนะ โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe นะ ขอบคุณมากครับ